เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ เพราะว่า เมย์บอกว่าอยากได้อ่างล้างหน้า ตรงนี้นะครับผม
ใช่
ก็เราจะใช้อ่างเก่าๆนี่แหละที่มีอยู่ อันนี้ยกมาแล้ว เห็นเมย์บอกตั้งแต่เมื่อวานเขาเลยยกอ่างมา อันนี้ต้องล้างก่อนนะ FC แล้วก็จะมาวางประมาณนี้ นี่ วางประมาณนี้ แล้วก็ตอนเช้ามาเผื่อเปิดก๊อก อันนี้เป็นอ่างที่อยู่ใน ตู้คอนเทนเนอร์ แล้วเราถอดออกมา เพราะว่าในห้องน้ำของคอนเทนเนอร์น่ะมันเล็ก มันแคบมากก็เลยแกะออกมา แล้วก็ไปไว้ที่หลังบ้าน นะครับ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยว หาตัวยึดตรงนี้มา ล้างมือได้ โอเคไหม
โอเค เพราะว่าเมย์นะคะเวลาตื่นเช้าไปใส่บาตรเนาะ เมย์ก็จะ กรอกน้ำสำหรับจะไปกรวดน้ำนะคะแล้วก็ เผื่อล้างกงล้างแก้วนิดหน่อยล้างมือเวลาจับน้องหมานะคะก็จะได้ไม่ต้องเดินไปไกลคือล้างตรงนี้เลย
ก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานแล้ว เพราะว่าเพิ่งกลับมาก็เหนื่อยๆอยู่หน่อยนะ แล้วก็เสียงถ้าฟังดีๆเนี่ย จะเป็นเสียงเหมือนหวัดลงคอลงจมูก ไซนัส วันนี้แดดดีไม่หนาว ก็เดี๋ยวมาออกกำลังกายกัน นะ FC
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็มารอใส่บาตรพระช่วงเช้านะคะ ระหว่างรอพระใส่บาตรนะคะ เมย์ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังนะคะคือเมย์นะคะมีเขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรนะคะ อยู่ท่านหนึ่งก็คือเป็นพระ เรียกว่าเป็นพระเพื่อนนะคะ พระรูปนี้เนี่ยเป็นพระที่เป็นเพื่อนเมย์เองนะคะ สมัย เรียนอยู่มหาลัยนะคะ ก็ ท่านเนี่ยตั้งใจที่อยากออกบวชตั้งแต่เรียนจบนะคะ พอเรียนจบปุ๊บ เมย์ก็ทำงานใช่ไหมคะ แต่ว่า พระเพื่อนท่านนี้เนี่ยองค์นี้เนี่ย ตั้งใจที่จะบวชแล้วก็มีความตั้งใจที่จะบวชตลอดชีวิตด้วยนะคะ จนตอนนี้เนี่ยพระเพื่อนนะคะก็ยังเป็นพระอยู่แล้วก็กำลังศึกษาปริญญาเอกที่ประเทศจีนอยู่นะคะ เพราะว่ามีความตั้งใจที่อยากจะเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ ที่แบบเป็นภาษาจีนด้วย ซึ่งเมย์ก็มีการได้คุยกับท่านอยู่เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ อยู่มหาลัยแล้วก็เรียนจบแล้วก็ทำงาน แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ยังคุยกับท่านอยู่นะคะ ก็จะเรียกว่าหลวงพี่เนาะ ก็ได้คุยกับหลวงพี่นะคะว่าตัวเมย์เองเนี่ยกำลังจะเข้าสู่กระบวนการอิกซี่นะคะ ก็คือทำเด็กหลอดแก้ว ก็ได้เล่าให้หลวงพี่ฟัง ซึ่งหลวงพี่เนี่ยก็ได้ แนะนำมาว่าให้ตัวเมย์เองเนี่ย เรียกว่า พยายามทำจิตใจให้สงบมีสมาธินะคะ รักษาศีล ทำสมาธิแล้วก็ เรียกว่าอยู่ในจิตใจที่สงบอะค่ะ เพื่อที่ดวงเขาเรียกว่ายังไงนะ เพื่อที่ดวงวิญญาณแบบสว่างๆนะจะได้มาเกิดกับเรานะคะ มันก็เลยทำให้เมย์เนี่ย อยากที่จะใส่บาตรแล้วก็ มีสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เหน่งด้วยนะที่เข้าใจในจุดนี้ว่าในช่วงที่ก่อนใส่ตัวอ่อนเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่อยากให้เรารีแลกซ์มากที่สุดนะคะ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สบายสำหรับเมย์มาก เพราะเมย์ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เวลาดูอะไรดูหนังดูอะไรอย่างงี้พวกนี้ก็จะดูอะไรที่มันไม่ค่อยเครียดเนาะ ก็จะเป็นช่วงที่น่าจะสบายใจมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วก็บวกกับ ได้ทำบุญหลายๆอย่างด้วยนะคะ
ขอแซ่บบ่ ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปในไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิท
ใส่บาตรแล้วนะคะ ก็มาใส่จานให้สามีค่ะ
<laughs>
จะหั่นปอกมะม่วงนะคะ วันนี้มีมะม่วง นี่มะม่วงมาให้ด้วย
เหมือนน้องเมย์จะผอมลงนะครับ FC ใส่ชุดนี้ นี่
ใส่ชุดนี้ไปนึกว่าหนาว ไปไปมามาสักพักร้อน
ไม่เห็นบุญหลายมาเมื่อคืนเนี่ยหายไปไหนไม่รู้
บุญไหลนอนข้างในเหรอ
ไม่เห็นนะ สงสัย ไปหลบที่ไหนไม่รู้
ไปหาที่คลอดลูกหรือเปล่า
ก็ FC อาจจะถามว่าทำไมเสียงผมเปลี่ยนนะครับ หน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้แหละเสียงผมจะขึ้นจมูกเป็นไซนัสตลอด
ติดจากเมย์หรือเปล่า
เนี่ยฮะ
แต่เมย์ก็ชอบเป็นอยู่ หวัด
เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนไซนัสนะครับ FC แต่ว่าไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น เสียงจะขึ้นจมูกช่วงหน้าหนาว มันจะ คัดจมูก เอ๊ะเมย์ว่ามันผอมลงไหม ผอมไหม
มันไปคลอดลูกเหรอ
เฮ้ยผอมลงไหม
แล้วค่ะ มาค่ะคุณเน่ง มารับมะม่วงค่ะ ให้พรด้วย
อ้าว <laughs> อายุวันโนสุขัง พลัง <laughs> โอเค เมย์เขาจะตื่นช่วงนี้ก็คือตื่นแต่เช้าแล้วก็ไป ทำบุญที่วัดช่วงเช้าๆนะครับทำมาเป็นเดือนแล้วแหละนำ เนาะ
จริงๆตอนเมย์อยู่อำนาจนะคะเมย์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปใส่บาตร
ตอนเช้าใช่ไหม
ใช่เกือบทุกวันเลย
เมื่อก่อนตอนที่อยู่อำนาจก่อนที่มาที่กกอก
อืม
ตอนเช้าเมย์ก็จะไป ใส่บาตร ที่วัดตอนเช้าๆเพราะว่าที่ตลาดเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
FC น่าจะมองออกแหละเวลา ก็จะมีพระเดินมาแล้วก็จะมีร้านแบบว่าทำสำรับ
ของใส่บาตร
ของใส่บาตรแล้วก็ขับรถไปแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ไปแค่ตรงจุดนั้นแหละแล้วก็นั่งลงแล้วก็รอพระมาตามเวลา
แต่ว่าที่อำนาจก็คือมีพระหลายวัดนะผ่านไปผ่านอืม
วันนี้ก็มีป่นนะครับผม
อันนี้ซุป
ซุป มะเขือ
มะเขือ
แล้วก็อันนี้น่าจะลา
ลาบหมูเหรอ
บหมูเป็นแบบฟัก แล้วก็ มะม่วง
แล้วก็ต้ม
ขนม
ไปอิ่มเลยทีนี้
แล้วก็มีต้มด้วย
ไปกินข้าว
โอเคกินข้าวกันครับ
นอนเอาขาสองขามาข้างหน้า
ช่วงนี้หนาวใช่ไหม หนาว เข้ามา
เตรียมตัวกินเหรอ
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวทำอาหารให้
เป็นไงบ้างพี่เน่งหลังจากไปซื้ออุปกรณ์มา
ประก อบเกือบเสร็จแล้วนะผมพอดีว่าเลยถามเมย์ว่ามาดูไหม ว่าวางแล้วเป็นยังไงบ้างก็เอาไว้ล้างมือธรรมดานะ FC ตรงนี้ คือผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะยึดตัวเนี้ยไว้กับตัวเนี้ย
ใช้อะไรอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าตัว U อันนี้ตัว U
มันได้แน่นะ
นี่ไงได้อยู่
เอาแล้วมันเอ็น
ไม่เราล็อกนิดเดียวเดี๋ยว ล็อกเชื่อมข้างหลังเนี่ยก็เสร็จละนี่แน่นละ
อ๋อเชื่อมข้างหลัง
หรือว่าใช้น็อตอะไรยิงตะปูเข้าไปก็ได้
อืม
ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะยึดตัวเนี้ยวางไว้กับตัวนี้ยังไงดี พอดีว่าไปเห็นอุปกรณ์ที่ร้านเขามีตัว ยูด้านหลังนะครับ มันก็นี่มี มันก็ใส่ได้เห็นไหม นี่ ข้างหลังพอดีเลย นี่ เอามาใส่แล้วก็ล็อก
เฮ้ยหรือจะเอาไว้ข้างนอก
ฮะเอาไว้ข้างนอกอย่างนี้เหรอ ข้างนอกไม่ได้ ต้องไว้ข้างในเพราะว่ามันจะได้เป็นคาน บางตัวนี้กับตัวนี้ไง
ยึดได้อยู่เนาะ
ยึดได้นี่ยึดได้ จริงๆถ้าแบบวินเทจวินเทจหน่อยแบบว่าตามป่าตามเขาก็ใช้เชือกแบบว่าเชือกไอ อะไรนะ เชือกได้อะสีเทาๆอะมามัดสวยๆได้เหมือนกัน
ต่อไปก็พี่จะต่อท่อน้ำใช่ไหม
ใช่ทีนี้ก็ต่อท่อน้ำนะ FC ต่อท่อน้ำก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า เราต่อแค่สายน้ำดีเนี่ยก็เสร็จแล้วนี่ท่อน้ำดี ตรงนี้ พันเกลียวอาจจะไม่ต้องใช้เพราะว่าข้างในมันมียางอยู่แล้ว นะครับมันมียางอยู่ เนี่ยมันมียางรอง
อืม
แล้วก็รองยางแล้วก็ ดันเข้าไปเลย นะฮะ ดันเข้าไป อึ๊บ ถ้าหากว่าไม่มียางรองเนี่ยมันต้องใช้พันเกลียวเยอะ แต่ถ้าหากว่ามี ยางรองข้างในนี่ ตัวนี้ก็ต่อ แล้วก็ต่อตรงนี้
ตอนแรกพี่เหน่งว่าจะเอาดินอิฐดินประสานมาทำเป็นฐานนะคะแต่เมย์มองว่า มดเขาจะชอบมาทำรังในที่เย็นๆในอิฐอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากเอาอะไรที่มันแบบ เป็นที่มัน เป็นขาที่มันปิด เพราะว่าเดี๋ยวมดจะมาทำรัง
มดมันจะมาทำรังข้างในอันนี้ก็เป็นโล่งๆ แล้วก็นี่เสร็จแล้ว ต่อน้ำเรียบร้อย
ต่อเลย
แล้วก็ใส่ก๊อก จบเกม
เพราะว่าหมานะคะจะมาเด็กๆเนี่ยจะมาอ้อนก่อนนอนนะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมือเปื้อน <laughs> ก็เลยคิดว่าต้องหาที่ล้างมือใกล้ๆ
บางทีเราทำสวนข้างล่างอะไรเงี้ยทำนู่นทำนี่ เดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เปิดน้ำล้างแล้วก็เข้าไปข้างในใช่ไหม
แต่ท่อน้ำเสียก็คือจะเอาลงไปข้างล่างอยู่เนาะ
ใช่ท่อเสียก็ต่อมาข้างล่างแล้วก็
แล้วก็เอาลงผักพี่ดีตรงนี้นะคะ
ลงผักข้างล่าง
พี่ดีปลูกผักเอาไว้ ให้มันเป็นร่องข้างพี่ดี
การทำต่อท่อประปานะ FC ง่ายที่สุดเพื่อที่จะให้เราไม่หงุดหงิดนะ ต้องซื้อตัวนี้ ประจำบ้านไว้เลย เพราะว่าการต่อท่อประปาต่างๆเนี่ยมันง่ายเหมือนต่อของเล่น แต่มันจะยากตรงเรื่องต้องมานั่งเลื่อยนี่แหละแต่ถ้าตัวนี้ปุ๊บเราค่อยๆ ปุ๊บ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 มันจะตัดให้ง่ายมากเลย เดี๋ยวไปต่อข้างล่างให้ดู